สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะที่สตูดิโอของอ้อนนะคะ ก็จะทำการปักหมวกนะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นการปักหมวกที่เขาเรียกว่าปักโฟมนูนนะคะ ซึ่งจะทำให้หมวกเนี่ย ได้ตัวหนังสือที่มีความนูนแบบนี้นะคะ ซึ่งนอกจากเทคนิคของการตีลายแล้วนะคะ ก็คือการตีลายให้สามารถปิดหัวปิดท้ายของตัวหนังสือ แล้วก็ทำให้นูนนะคะ ด้วยการเพิ่ม density หรือว่าความหนาแน่นนะคะ แล้วยังต้องใช้โฟมนะคะ ซึ่งเป็นโฟมกิจกรรมค่ะ ซึ่งสามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านเครื่องเขียนต่างๆ หรือว่าตามร้านที่ขายเกี่ยวอุปกรณ์เกี่ยวกับงานปักนะคะ ก็สามารถหาซื้อมาใช้ได้นะคะ ซึ่งจะต้องใช้ให้ สีของโฟมอ่ะ จะต้องเข้ากันกับตัวสีใหม่นะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าจะปักตัวสีน้ำตาลนะคะ ตัวโฟมก็จะต้องเป็นสีน้ำตาลนะคะ ถ้าจะปักตัวสีแดง ตัวโฟมก็ต้องเป็นสีแดงนะคะ เดี๋ยวอ้อนให้ดูนะคะว่าตัวโฟมเป็นลักษณะยังไงนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นโฟมที่ค่อนข้างแน่นนะคะ จะมีความหนาประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้หนามากขึ้นนะคะ เราสามารถที่จะซ้อนทับตัวของโฟมเนี่ยให้มีความหนามากขึ้นได้นะคะ โดยทับกันสองชั้นในการปักค่ะ ซึ่งวันนี้ที่สตูดิโอของอ้อนนะคะ ก็จะปักด้วยตัวข้างหลังนี้ค่ะ ก็คือ PR หกเจ็ดศูนย์ อี นะคะ ซึ่งเป็น จากประจำสตูดิโอของอ้อนเองนะคะ ไปดูกันค่ะว่าทำยังไงนะคะ แต่วันนี้จะไม่ได้สอนเทคนิคการตีลายนะคะ แต่ว่าจะให้รู้ไว้ว่ามันเกิดจากการตีลาย แล้วก็ การใช้โฟมนะคะ แล้วก็ จะได้เรียนรู้ถึงการเก็บงานด้วยนะคะ ว่าถ้าใช้โฟมเนี่ย เราจะเก็บงานให้เรียบร้อยก่อนส่งลูกค้ายังไงค่ะ ไปดูกันค่ะ
วันนี้เราจะปักลายนี้กันค่ะ ลักษณะของหมวกนะคะที่จะนำมาปักนะคะ ไม่ควรที่จะใช้หมวกโฟมค่ะ ควรจะเป็นหมวกที่มีลักษณะ ที่เป็นทรงแข็งชัดเจนนะคะ อย่างเช่นตอนนี้ อ้อนกำลังจะปักตัวหนังสือที่เป็นสีแดงนะคะ เราก็ควรที่จะเลือกโฟมที่ แมทช์กันก็คือเป็นโฟมสีแดงค่ะ การที่จะทำให้ตัวโฟมหลุดออกมาจาก ตัวหนังสือได้ง่ายนะคะ แล้วก็ทำให้นูนนะคะ มันจะขึ้นอยู่กับ density หรือว่าความหนาแน่นที่เรา ตีลายให้กับเขานะคะ ก็จะต้องใช้ความหนาแน่นมากหน่อยนะคะ เพื่อจะให้เหมือนกับ เข็มเนี่ยแทนใบมีดไปเลยค่ะ อันนี้เขาจะเรียกว่าการตีลายแบบป่องนะคะ หรือว่าซาตินค่ะ โดยที่เราจะให้ under sewing ของการตีลายนะคะ ที่ไม่หนาแน่นมากนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวโฟมมันยุบลงไปมากค่ะ แต่พอให้ยึดติดกับตัวหมวกได้นะคะ อันเนี้ยมันจะเป็นโฟมชั้นเดียวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอ่ะอยากได้ในลักษณะของตัวหนังสือที่นูนมากกว่านี้นะคะ เราก็จะสามารถซ้อนทับเป็นสองชั้นได้ค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือเราจะทำตัวหนังสือให้มันนูนขึ้นมามากกว่าเดิมนะคะ โดยการซ้อนทับโฟมค่ะ สองชั้นด้วยกันนะคะ ก็จะเห็นว่าตัวจักรก็ยังสามารถทำงานได้อย่างปกตินะคะ เราจะได้ตัวหนังสือที่นูนขึ้นแล้วก็มีมิติมากขึ้นด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้ปักในส่วนตัวหนังสือสีแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถแกะออกได้อย่างง่ายดายนะคะ หากเราตั้งความหนาแน่นมากเพียงพอค่ะ จากนั้นนะคะ พอเราจะปักตัวหนังสือสีน้ำตาลนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นโฟมสีน้ำตาลค่ะ ให้แมทช์กับตัวสีไหมสีน้ำตาลนะคะ เราใช้มือประคองไว้ก่อนนะคะ ในขั้นตอนแรกๆนะคะ เพื่อให้ตัวโฟมสามารถอยู่บนตัวหมวกได้นะคะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าในการตีลายเราจะต้องทำการตีลายปิดหัวท้ายของตัวหนังสือก่อนนะคะ เพื่อให้ตรงส่วนโฟมในส่วนหัวท้ายของตัวหนังสือไม่โผล่ออกมาค่ะเรายังคงให้ under sewing หรือว่าการปักรองพื้นแบบบางนะคะ เพื่อให้ตัวโฟมอ่ะมันไม่ยุบยวบมากเกินไปนะคะ ยังอยู่ทรงแล้วก็เพียงแค่ยึดติดกับหมวกนะคะ จะสังเกตว่าหมวกที่อ้อนเลือกใช้อ่ะจะเป็นหมวกที่เป็นทรงนะคะ ไม่ได้เป็นหมวกโฟมนะคะ ถ้าเป็นหมวกโฟมมันจะทำให้ตัวหนังสืออ่ะมันยุบลงไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นหมวกแคนวาสมีทรงธรรมดาค่ะ พอปักเสร็จขั้นตอนของตัวหนังสือสีน้ำตาลนะคะ เราก็สามารถดึงออกได้เลยนะคะ เหมือนกับตอนที่เราดึงตัวหนังสือสีแดงออกมาค่ะ แต่มันก็จะยังคงหลงเหลือโฟมนะคะ ที่บริเวณตรงขอบๆนะคะ อยู่นิดหน่อย เดี๋ยวเราก็จะต้องทำการเก็บความเรียบร้อยก่อนส่งลูกค้านะคะ ให้เราดึงออกเลยนะคะ ดึงออกให้เหลือแต่เศษโฟมที่อยู่ตรงขอบนะคะ เดี๋ยวจากนั้นเดี๋ยวเรามาเก็บความเรียบร้อยกันค่ะว่าทำยังไงนะคะ
พอปักเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการเก็บงานกันแล้วค่ะ ซึ่งเราจะใช้ไฟแช็กนะคะ ในการเก็บงานกัน ไปดูนะคะว่ามีวิธีการเก็บงานยังไง แล้วก็ต้องเก็บให้เร็ว เก็บให้ไว แล้วก็ฝึกเทคนิคนี้ให้ดีค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เราจะใช้กรรไกรนะคะ ตัดด้ายโยงเก็บความเรียบร้อยของด้ายโยงก่อนนะคะ ให้หมดนะคะ จากนั้นค่ะ เราจะใช้ไฟแช็กนะคะ แบบนี้นะคะ มารนตรงบริเวณขอบของตัวหนังสือที่เราปักโฟมไว้นะคะ ควรรนให้เร็วนะคะ อันนี้จะต้องฝึกกันนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่ามือใหม่นะคะ อาจจะทำให้ตัวไหมปักอ่ะมันไหม้ได้นะคะ
ก็เสร็จไปแล้วนะคะ งานหมวกปักแบบโฟมนูนพร้อมที่จะส่งลูกค้าแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถสอบถามได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าอ้อนมีเวลาเดี๋ยวอ้อนจะมาตอบให้ค่ะ แล้วก็ขอให้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้อ้อนหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ เพื่อมาสอนเพื่อนๆในวันข้างหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ